ประธานสโมสรพลเรือเอกอภิชาติเพ็งสีทอง ท่านผู้อำนวยการ แห่งประเทศไทยก็คือ เรือตรี ทรงธรรม จันทประสิทธิ์รวมทั้งท่านผู้จัดการทีม พลเรือโทชัชรินทร์ชูศรีนะฮะ ผม ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสในการเข้ามาคุมทีมหรือ comeback มาการท่าเรืออีกครั้ง ซึ่ง ที่ผ่านมา ได้ไปทำทีมหลายๆทีมอย่างเช่นสมุทรสงครามหรือว่า ทีม เชียงใหม่ล่าสุดนี้ ในการทำทีมแต่ละครั้งเนี่ยงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญ ที่ผมผ่านมาก็คืองบประมาณน้อยมากและ ตอนนี้ ท่านผู้อำนวยการได้ สั่งมาว่าผู้อำนวยการได้สั่งมาว่างบประมาณประมาณ 50-60 ล้าน แต่เราก็คงจะ ทำทีมให้ เป็นที่ถูกใจของแฟนบอลและท่านผู้บริหารทุกท่าน ผมหวังว่าปีนี้ คงจะเป็นปีที่ เราจะ สร้างตำนาน กันเหมือนเดิมแล้วก็ทำให้ทีมการท่าเรือประสบความสำเร็จ เหมือนทุกๆปีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมหวังว่า กองเชียร์ หรือแฟนบอลการท่าเรือจะประทับใจในการทำงานของผม ในปีนี้ ซึ่ง ถึงแม้ว่า จะเป็นงานที่ยาก แต่ก็จะฟันฝ่าให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับขอบคุณครับ
ครับและการแถลงข่าว